เวลา 15:49 น.วันนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จออกณวังศุโขทัย พระราชทานพระวโรกาสให้นายเยฟเกนี โตมิฮิน เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสหพันธรัฐรัสเซียประจำประเทศไทยเฝ้า เพื่อกราบทูลเกี่ยวกับการส่งเสริมความร่วมมือระหว่างประเทศไทยกับสหพันธรัฐรัสเซียในด้านมนุษยธรรมและวัฒนธรรม โอกาสนี้นายธานีทองภักดีปลัดกระทรวงการต่างประเทศและคณะร่วมเฝ้าด้วย และจากนั้นพระราชทานพระวโรกาสให้หม่อมราชวงศ์พงศักดิ์สวัสดิวัฒน์รองประธานมูลนิธิอารยศิลป์สิริวัณณวรีนารีรัตน์นำนางศศิภารัศมิทัตเฝ้ารับพระราชทานทุนการศึกษาสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาประจำปีการศึกษา 2564 เพื่อเข้าศึกษาในหลักสูตรศิลปกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตคณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสาขาวิจัยสร้างสรรค์การประพันธ์เพลงและการแสดงดนตรีและรับพระโอวาทเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษา โอกาสนี้คณะกรรมการและคณะทำงานมูลนิธิเฝ้ารับพระราชทานแนวพระดำริเกี่ยวกับการดำเนินงานของมูลนิธิด้วย